รัฐมนตรีว่าการกีฬาเซอร์เบียแอบแซะอิตาลีได้แชมป์โอลิมปิก 2024 แต่เดอะแบกมาจากไนจีเรีย รัฐมนตรีว่าการกีฬาเซอร์เบียขอบคุณตบสาวเซอร์เบียพร้อมแอบแซะอิตาลีได้แชมป์โอลิมปิก 2024 แต่เดอะแบกมาจากไนจีเรีย วันที่ 21 สิงหาคม 67 โซรันกาจิกอดีตประธานสหพันธ์วอลเลย์เซอร์เบียและรัฐมนตรีการกีฬาเซอร์เบียคนปัจจุบันได้กล่าวขอบคุณนักกีฬาหลังจบภารกิจโอลิมปิกแต่ไม่วายแอบแซะอิตาลีที่ได้แชมป์เพราะเปาลาอิโกนูนักกีฬาทีมชาติอิตาลีที่มาจากไนจีเรีย โซรันกาจิกกล่าวว่าวอลเลย์บอลหญิงเซอร์คาดหวังเหรียญรางวัลแต่การเดินทางไปแข่งวินเน2024 ทำให้ทีมเสียจังหวะทีมเทคนิคอนุญาตให้ผู้เล่นบางคนได้พักผ่อนแต่สิ่งนี้ให้ผลตรงกันข้ามไม่สามารถโชว์ฟอร์มเก่ง 100% ทีมโค้ชต้องไปพิจารณาอีกทีต้องบอกว่าเซตแรกในรอบก่อนรองสาวๆของเราเล่นกับแชมป์โอลิมปิกอิตาลีได้อย่างแข็งแกร่งเราแพ้ 24-26 จากนั้นก็แพ้ 2 เซตที่เหลือและตกรอบไปผมอยากเน้นอีกจุดหนึ่งทั้งทีมชาติชายและทีมหญิงของเราใช้งานผู้เล่นชาวเซอร์เบียทั้งหมดลองเปรียบเทียบกับคู่แข่งเราอิตาลีผู้นำทีมคือปาลาอิโกนูชาวอิตาลีเชื้อสายไนจีเรียมิเรียมซิลล่าที่มีมาจากโกตดิวัวไอวอรีโคสโอโมรุยีที่มาจากไนจีเรียและอันโตรโปวาที่มาจากไนจีเรียยังมีผู้นำจากตุรกีคือเมลิซาวากัสนักกีฬาชาวคิวบาที่ทำคะแนนได้ 50% ของทั้งทีมในแต่ละนัดดังนั้นทุกความสำเร็จในวอลเลย์บอลของเราจึงมีคุณค่าเป็น2เท่าเพราะเราได้ใช้ความสามารถของคนภายในประเทศของเราเอง